บริษัทเพนเทลประเทศไทยจำกัดผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องเขียนคุณภาพจากประเทศญี่ปุ่น จัดงานนิทรรศการศิลปะเด็กนานาชาติครั้งที่ ห้าสิบห้า ภายใต้ธีมจินตนาการสร้างโลกใหม่ด้วยมือคุณ โดยปีนี้เด็กไทยโชว์พลังความคิดสร้างสรรค์ จนคว้ารางวัลจากการประกวดที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นถึง หนึ่งร้อยสิบหก รางวัล จากผลงานกว่า สามหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ชิ้นจาก สี่สิบเอ็ด ประเทศทั่วโลกครับ
ก็ดีใจมากค่ะที่ได้มาร่วมกิจกรรมมันเป็นการมอบรางวัลนะคะ การประกวดเกี่ยวกับศิลปะของเด็กนานาชาติที่ทางเพนเทลได้จัดขึ้นนะคะ ก็ดีใจมากๆค่ะ ได้มาชมผลงานแล้วก็เดี๋ยวเขามีจัดนิทรรศการผลงานของน้องๆที่ได้รางวัลนะคะ มีทั้งข้างล่างตรงนี้แล้วก็ด้านบนด้วยนะคะ รวมถึงไปจัดที่หอศิลป์ต่อด้วยค่ะ
อืมพอเราได้มาเดินดูแล้วเราเห็นยังไงบ้างพัฒนาการของเด็กยุคนี้
เรียกว่าน้องมีอุปกรณ์พร้อมครันมากเลย รู้สึกว่าเอ้ยสีสันสดใสหรือว่าคุณภาพดีๆ ก็มีเพิ่มเติมในในให้กับน้องๆที่ที่สามารถที่จะเอ่อนำมา พัฒนาเป็นผลงานของตัวเองได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
เห็นตะกี้มีอึ้งกับฝีมือน้องๆด้วยอะไรเงี้ยความ
ใช่ น้องมีวาดเชอด้วย น้องน่ารักมากเด็กผู้ชาย
เขาชมเชอตลอดเลยนะพี่เชอสวยมาก
ใช่ น่าสวยมากขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะดีใจน่ารักมาก
เออ
กิจกรรมความพิเศษของกิจกรรมนี้มันมีอะไรเป็นไฮไลท์บ้าง
ก็เป็นงานที่ให้กับน้องๆนะคะที่เป็นประกวดของหลายๆหลายๆเชื้อชาติเลยอะไรเงี้ยรวมถึงมีหลายๆที่นะคะที่ที่เขาส่งเข้ามาประกวดกัน แล้วก็สามารถนำเป็น port แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ทางเพนเทล จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมจินตนาการให้กับเด็กๆด้วยค่ะ
ไม่งั้นถามเรื่อง skill ศิลปะของเฌอปรางเป็นยังไง
ของเชอเองเชอก็ทำมาเยอะทั้งวาดภาพทำนู่นทำนี่รวมถึงงานแบบเย็บปักถักร้อยแต่ถ้าแบบรู้สึกที่จริงจังที่สุดในชีวิตก็น่าจะเป็นการตัดชุดคอสเพลย์อะไรพวกนี้มันก็เริ่มจากการวาดภาพร่างภาพออกแบบอะไรเงี้ยแล้วก็ขึ้นผ้าทำนู่นทำนี่ออกประดิษฐ์ออกมาอะไรเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็น skill ศิลปะที่พอจะมีอยู่ในตัวแต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำแล้ว เพราะว่ายุ่งมากเลย
แล้วตอนที่ทำคอสเพลย์แบบ work ไหมชอบไหมคะ
ค่อนข้างชอบนะคะ เป็นช่วงก่อนที่เข้าวงการบันเทิงอีกอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าสนุกมากๆ ตอนนั้นเป็นโลกใหม่ของเชอเลยที่ได้แบบออกมาเจอเจอผู้คนที่ชื่นชอบเอ่อการ์ตูนเหมือนกัน หรือว่าแบบเออมาลองแต่งตัวหรือแบบสวม character อะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะ
คำว่าเฌอปรางทำได้ทุกอย่างไม่เกินจริง
<laughs> พอจะมีทักษะอย่างละนิดอย่างละหน่อยอยู่ แต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบ
เออ
expert หรือว่าอะไรนะคะ
อย่างเมื่อกี้เห็นที่บนเวทีตกใจกับสี
อืม
เพราะว่าเมื่อก่อนมันจะมีแค่สิบสองกับยี่สิบสี่ตอนนี้มีทั้ง่แบบสะท้อนแสง
ใช มีสีนีองนีออนหรือมีสีที่มันแบบเห็นแล้วสะดุดตามากขึ้นน้องๆก็มีโอกาสที่จะใช้ที่จะแบบเอ่อออกแบบสร้างสรรค์ให้มันเป็นแบบอะไรที่สะดุดตามากขึ้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีหลากหลายมากขึ้นประเภทของสี เมื่อก่อนจะจำได้ว่าเราไม่ได้แบบมีเยอะขนาดนี้แต่ปัจจุบัน
เออ อ่ะสิบสอง
ปัจจุบันมีทั้งแบบ
สี่
สีไม้สีน้ำสีโปสเตอร์สีหนูว่าอันนี้มันอาจจะมันเก่าแล้ว
เออ
แต่ว่ามันก็มีเยอะขึ้นนะมีสีแบบ
อ่ะ อ่ะ แต่อันนี้คือมีสีที่แบบ
สีน้ำละลายมีสี
มัน สะท้อนแสงสีแบบ
มีเอ่ออะคริลิกนู่นนี่นั่นอีกมากมายหลากหลายมากเลย
คือฟังก์ชัน
ย้อนย้อน
อะไรเงี้ย
มันเพิ่มขึ้น
วัย
ใช่
ย้อนวัยถ้าเป็นเราแล้วเราได้สีแบบนี้คงฟิน
ก็ happy ค่ะ อะไรที่มันเรียงเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเรียงเรียงเฉดให้เรียบร้อย
ต่อความสวยงามอะนะ
เราเป็น โอ ซี ดี ท่านหนึ่ง
แสดงว่าเราชอบสี่สิบแปดใช่ไหม
<laughs> เรา
สี่สิบแปดสีหมายถึงว่าที่มันเพราะว่าไม่ชอบสิบสองกับยี่สิบสี่
เอ่อคือถ้ามีเยอะก็ยิ่งสวย
อ่า
<laughs> ยิ่งมีเยอะมันก็ดูดีอะไรอย่างงี้ค่ะ แต่ว่าก็ได้หมดเรามีแค่ไหนเราก็ใช้แค่นั้นในการจินตนาการของเราได้ เออเราต่อยอดจินตนาการของเราได้จากทุกสิ่งอยู่แล้วอืม
อยากให้ฟังฝากให้กำลังใจกับน้องๆว่าอนาคตว่าตอนนี้เป็นนี้อนาคตจะยังไงอะไรยังไง
ว่าที่ศิลปินอะไรอย่างนี้
โอ้ยก็หวังว่าจะมีวาดที่ศิลปินอยู่ในนี้แบบที่ชอบการวาดรูปจนสามารถที่จะเลี้ยงตัวเองด้วยการเป็นศิลปินได้อย่างจริงจัง ซึ่งปัจจุบันในเมืองไทยก็มีเยอะแยะมากมายเลยจริงๆนะคะ ตัวหนูเพิ่งได้เจอครูปาน
อืม
ไปก็ก็ดีใจมากๆที่มีโอกาส แล้วก็คิดว่าน้องๆก็น่าจะ มีโอกาสที่จะพัฒนาไปถึงขั้นนั้นที่ไประดับโลกได้เลยนะคะ